สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ วันนี้เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับกระทรวงการคลัง และกองทุนการออมแห่งชาติ เดินหน้าโครงการสถานศึกษาส่งเสริมวินัยการออมกับกอช ตั้งเป้าให้ครอบคลุมสถานศึกษาทั่วประเทศค่ะ นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบนโยบายในการประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการสถานศึกษาส่งเสริมวินัยการออมกับกอช ซึ่งจัดขึ้นโดยกองทุนการออมแห่งชาติ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นการประชุมสำหรับผู้บริหารระดับสูงในสังกัดสพฐ.เพื่อเป็นการบูรณาการความร่วมมือในการส่งเสริมการออม ในกลุ่มนักเรียนที่มีอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ที่ศึกษาอยู่ในสถานศึกษาภายใต้สังกัดสพฐ.และหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งจะเป็นการวางรากฐานที่สำคัญในการดำเนินชีวิต สร้างฐานะความมั่นคงในอนาคต นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าสำหรับการประชุมสัมมนาในครั้งนี้เป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกัน ระหว่างกอชและสพฐ.ในการส่งเสริมการออม เพราะการออมเป็นพื้นฐานสร้างวินัยทางการเงินของเด็กและเยาวชน ที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ตลอดจนผู้ที่เกษียณอายุราชการนะคะ ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมกับการก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุของประเทศค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นการ ประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการนะครับระหว่างกองทุนการออมแห่งชาติกับทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับวัตถุประสงค์นั้นก็หลักๆก็คือเรื่องของการส่งเสริมการออมนะครับ การออมเป็นเรื่องของพื้นฐานเป็นพื้นฐานของการสร้างวินัยทางการเงินของ ของบุคคลนะครับตั้งแต่เด็กเยาวชนจนไปถึงเกษียณอายุ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการออมที่คือภาคบังคับนี้ก็จะมีอยู่ในไม่กี่กลุ่มก็คือกลุ่มข้าราชการก็มีกบขกลุ่มประกันสังคมแรงงานในระบบก็เป็นประกันสังคม มาตราสามสิบสามนะครับ แล้วก็รัฐวิสาหกิจก็เป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพส่วนเอกชนนั้นก็เข้ากองทุนประกันสังคมนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเงินเงินออม อยู่ในประกันสังคมอยู่ในกบขก็เป็นเงินออมแล้วก็การทำเงินออมนั้นก็ไป ในเรื่องของการลงทุนและผลประโยชน์ตอบแทนมานะครับ สิ่งที่สิ่งที่อันนี้นี่ก็ไปอยู่ในในยุทธศาสตร์ชาติอยู่ในนโยบายของรัฐบาลนะครับ ในเรื่องของการ ส่งเสริมการออมสร้างหลักประกันในชีวิตความมั่นคงในชีวิต
เทางด้านคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าโครงการสถานศึกษาส่งเสริมวินัยการออมกับกอช โครงการที่ตระหนักถึงการวางแผนทางการเงินการออมเงินเทคนิคบริหารจัดการเงินโครงการดังกล่าวนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมให้เด็กได้ตระหนักถึงได้ตระหนักถึงการออมเงินตั้งแต่วัยเรียนเป็นการปลูกฝังให้เด็กรู้จักค่าของเงินรู้จักการเก็บออมเริ่มจากการเก็บเล็กผสมน้อยสร้างนิสัยการออมเป็นประจำอย่างต่อเนื่องซึ่งถือเป็นรากฐานของการออมสำหรับนักเรียนที่ยังเรียนอยู่ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการได้มีการวางแผนแนวทางการศึกษาจากกระทรวงการคลังเรื่องความรู้ด้านการเงินเข้ามาปรับปรุงในหลักสูตรการเรียนการสอนของสถานศึกษาซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้นะคะก็มีอยู่แล้วในกลุ่มวิชาสังคมกระทรวงศึกษาธิการจึงเล็งเห็นความสำคัญนำมาขับเคลื่อนในเชิงรุกปรับรูปแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้นเพื่อให้เข้ากับเด็กในยุคของปัจจุบันค่ะ